สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 14 พฤษภาคมกลางสัปดาห์ที่โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล 1 คู่ครับในลีกสำรองเบลารุสเป็นการเจอกันระหว่างตอร์ปิโดโซดิโนครับเปิดบ้านพบกับโกโรเดย่านะครับคู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันน่าสนใจนะครับเป็นทางโกโรเดย่าเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับเจอกัน 4 เกมล่าสุดเนี่ยโกโรเดย่าเอาชนะได้ถึง 3 ครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดวัดกันที่ฟอร์มของชั่วโมงนี้ครับผมมองนะครับว่าตอร์ปิโดโซดิโนเนี่ยเป็นทีมที่ดูแล้วลงตัวก่อนครับตอนนี้พวกเขาเก็บมาทั้งหมด 14 แต้มนะครับจาก8นัดแรกรั้งอยู่กลุ่มครึ่งบนของตารางนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เกมรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างเนี่ยนะครับลงเล่นมาทั้งหมด 8 เกมเนี่ยพวกเขาเสียเพียงแค่ 7 ประตูนะครับถือว่าดีสุดเป็นอันดับ 2 ในลีกนะครับแม้เกมรุกจะไม่ดูนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่สมดุลทีมเนี่ยค่อนข้างลงตัวครับวันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางโกโรเดย่าครับซึ่งผลงานตอนนี้แย่มากนะครับลงเล่นมาทั้งหมด 8 เกมเนี่ยเก็บมาเพียงแค่ 1 แต้มครับแล้วก็เป็นทีมที่มีปัญหาเกมรับครับแย่มากลงเล่นมา 8 เกมครับเสียรวมถึง 24 ประตูครับเฉลี่ยเสียนัดละถึง 3 ประตูจุดๆครับผมมองนะครับว่าโกโรเดย่าเนี่ยเป็นบอลที่ไร้ทรงครับเกมรับแย่เป็นอย่างยิ่งแล้วก็นอกรังเนี่ยวางผลลำบากเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ล่าสุดครับทางตอร์ปิโดโซเดโนครับเป็นต่อที่ 1.75 ดูแล้วยังไงคุณครับซื้อใจความเป็นเจ้าถิ่นครับแล้วก็ความลงตัวมากกว่าของทางเจ้าถิ่นเชื่อว่าวันนี้ครับสุดท้ายตอร์ปิโดโซเดโนครับมีโอกาสที่จะชนะขาดได้เชื่อว่า2เมตรครับมีตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดถึง 3 ได้เชียร์ตอร์ปิโดโซเดโนนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ